สวัสดีค่ะ ดูทุกคนไอ้วายร้าย มันจ้องแมว ไปใกล้ไม่ได้ เดี๋ยวมันกระโดด ดูนะคะ ดู แมวอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไม่เห็นมีตัวแมวเลย แต่มันได้กลิ่น เราต้องค่อยๆย่องไป เดี๋ยวมันจะรู้ตัวก่อน นี่ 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 อ๋อ ได้กลิ่นแมวจริงๆด้วย ว้า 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 อย่าหลุดนะลูก อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะลูก อย่าหลุดนะ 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 เอิ้นมันเฮ็ดหยัง ออกมา ออกมา ออกมาเลย ออกมาเลย ออกมานี่ลูกเร็ว มา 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 ไม่มีแล้วแมว ยายเพิ่งตัดขนให้ใหม่ค่ะ ยังไม่ได้หวีเลย สวยมาก ไอ้เต้าก็หล่อ ข้าวสวยล่ะ ข้าวสวยยังไม่ได้ตัดเลยลูก ออกมาลูก ออกมา ป๊าด ตัวมึงเศร้าขาเจ็บข้าวเดียวมึงกระโดดตามแมวแล้วเนาะ ออกมาเร็ว มา มา มันเปียกลูก มันแฉะเร็วๆ ยายรดน้ำมันแฉะเร็วๆ ออกมา ออกมา เปื้อนหมดแล้ว มันไปแล้ว มันไม่อยู่ให้พวกเธอกัดหรอกนะ แมวอะ ไป ไปกินข้าวกัน บายบาย กินข้าวกันไปเร็ว ไปกินข้าวกันเร็ว ไปกินข้าวกันเร็วครับ มันไม่มาเหรอลูก เรียกมัน เรียกมันเร็ว เรียกมันมากินข้าวกันเร็ว มา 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 มากินข้าวเร็ว